สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ วันนี้หมอรวยก็มีแนวทางของพ่อเพชรนะครับ มาฝากมาต้อนนะครับ เป็นคลิปแรกของเพิ่นนะครับ ที่ติดต่อหมอรวยมาเนาะนะครับ ติดต่อมาแล้วหมอรวยก็ได้จดไว้นะครับ เลยได้มาแบ่งปันเป็นครั้งแรกนะครับ เพิ่นว่างวดก่อนเพิ่นก็มีโชคนะครับ วันนี้ก็ได้มาแบ่งปันพี่น้องเอฟซีแล้วนะครับ สำหรับพ่อเพชรนะครับ เพิ่นอยู่ทาง ฟังเสียงอยู่จากทางชัยภูมิเนาะ ชัยภูมิอยู่เฝ้าไร่ว่าซั่นนะครับ เพิ่นก็ให้แนวทางมานะครับ เลขบ่หลายโตนะครับ ก็เลยเอามาฝากมาต้อนพี่น้องเอฟซีนะครับ ลองเบิ่งนะครับ สำหรับพ่อเพชรเป็นครั้งแรกเด้อนะครับ ครั้งนี้เพิ่นให้มาทางช่องเฮาเนาะ หมอรวยก็เอามาฝากมาต้อนนะครับ ก็ลองเบิ่งนำกันนะครับ ว่าจะแม่นบ่นะครับ เพิ่นก็ให้มาครั้งแรกล่ะครับ เพิ่นว่าก็เลขเพิ่นเข้าดีอยู่ ก็เลยอยากมาฝากทางช่องนะครับ พอได้ลองนำกันนะครับ หลายครั้งนะครับที่หมอรวยนำเสนอในทางใหม่ๆนะครับ ก็ถือว่าส่วนใหญ่จะมีโชคนำเพิ่นอยู่เนาะ ผู้นี้ก็คือกันนะครับ สำหรับพ่อเพชรก็เป็นครั้งแรกคือกันที่เอามาแบ่งปันเด้อนะครับ ก็ลองเบิ่งกันนะครับว่าจะเข้าบ่นะครับ สำหรับพ่อเพชรนะครับ ฝากมาต้อนนะครับ พ่อเพชรให้มาเลขบ่หลายตัวนะครับ ก็สิมีเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งแล้วก็เลขจับคู่ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณหกคู่นะครับ เลขหกคู่บ่หลายเนาะนะครับ หกคู่บ่หลายตัวเนาะ ก็ลองเบิ่งนะครับ สำหรับแนวทางของพ่อเพชรนะครับ ก็สิมีนะครับ เลขวิ่ง 2 กับ 4 นะครับ บนล่างเด้อนะครับ 2 4 วิ่งบนล่างนะครับ 2 4 วิ่งบนล่างนะครับ แล้วก็มีเลขนะครับ จับคู่ให้นะครับ มีเลข 54 นะครับ 64 นะครับ 94 นะครับ แล้วก็ 52 62 92 นะครับ สามตัวมันให้มาตัวหนึ่งนะครับ คู่หนึ่งให้มาสามตัวชุดหนึ่งเนาะ คือเลข 264 เด้อนะครับ เป็นเลขสามตัวของพ่อเพชรเด้อนะครับ ก็ลองเบิ่งนำกันนะครับ ว่าเลขเพิ่นให้มานะครับ จะเข้าดีบ่นะครับ เพิ่นว่างวดก่อนนะเข้าอยู่นะครับ เข้ามาสองงวดแล้วนะครับ ก็ลองไปติดตามกันนะครับ สำหรับแนวทางของพ่อเพชร หมอรวยก็ได้เอามาแบ่งปันนำเสนอให้พี่น้องรับชมนำกันนะครับ เป็นครั้งแรกเด้อมื้อนี้นะครับ เอามาแบ่งปันเด้อนะครับ ก็ลองมานำกันนะครับ มามักนำกันบ่ มักนำหมอรวยบ่นะครับ แนวทางใดดี แนวทางใดเด็ดนะครับ ก็สรรหามาฝากมาต้อนนะครับ ก็ลองไปติดตามนำกันสำหรับพ่อเพชรนะครับ เอฟซีจากทางชัยภูมินะครับ เฝ้าไร่ว่าซั่นนะครับ เพิ่นว่า เอา ก็ลองมาเบิ่งนำกันนะครับ เลขถืกใจพี่น้องเอฟซีบ่นะครับ เพิ่นให้มาวิ่ง 2 กับ 4 นะครับ บนล่าง 54 64 94 52 62 92 สามตัวคือ 264 เด้อนะครับ สำหรับแนวทางของพ่อเพชรในวันนี้นะครับ พี่น้องเอฟซี ให้มาครั้งแรกนะครับ ก็ลองติดตามไปนำกันนะครับเนาะ คือมีโชคนำเพิ่น คุณพ่อเพชร ให้มานะครับ หมอรวยก็ลืมจดเบอร์เพิ่นไว้นะครับ เอาพ่อเพชรให้เบิ่งคลิปพ่อเพชรนะครับ โทรติดต่อหมอรวยมานำเด้อนะครับ หมอรวยลืมเมมไว้นะครับ มื้อนั้นเป็นยุ่งๆ ลืมเมมชื่อไว้นะครับ โทรหาบ่พ้อได้อบัด <laughs> เอาพ่อเพชรให้เบิ่งคลิปของนะครับ ก็โทรมาหาหมอรวยเด้อนะครับ หมอรวยก็ ลืมเมมไว้นะครับ เดี๋ยวโทรกลับบ่ได้เด้อนะครับ ขอบคุณพ่อเพชรหลายๆ เด้อนะครับ ที่เอาแนวทางดีๆ มาแบ่งปันพี่น้องเอฟซีนะ ครับ ก็ลองชมไปนำกันว่าพ่อเพชรให้มาตัวใดนะครับ ให้มาวิ่ง 2 กับ 4 บนล่างเด้อนะครับ 54 64 94 52 62 92 สามตัวคือ 264 นะครับ สำหรับแนวทางของพ่อเพชรเด้อนะครับ อ่ะ มันครับ ตามนี้นะครับ ผู้ใดมักนำเพิ่นนะครับ ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ มักบ่นะครับ เลขบ่หลายตัวเนาะ เลขวิ่งนี่มี 2 กับ 4 นะครับ ตัวเน้นเนาะ สามตัวก็ฝากไว้นำคู่เดียว ให้บ่หลายตัวเนาะครับ ถือว่าแนวทางชัดเจนเนาะ เอาให้โชคให้หมานเนาะ สำหรับทางพ่อเพชร ให้ครั้งแรกในงวดนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้แน่นะครับ เพื่อกำลังใจทางช่องหมอรวยเด้อนะครับ โชคๆ มันๆ กัน สุผู้สุคนนะครับ ทางเพิ่นก็ให้หมอรวยมาเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวมาแบ่งปันพี่น้องเอฟซี หามีดวงนำกัน หาโชคหาหมานเนาะ ก็ถามเพิ่นอยู่นะครับ ว่าเข้าดีบ่ เพิ่นว่าส่วนใหญ่ก็เข้าดีอยู่นะครับ เลขก็บ่หลายตัวนะครับ ถือว่าเป็นอีกอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่มาแบ่งปันเฮาครับ พ่อค้าปลาทู น้าคำพาก็มาขายปลาทูเด้อนะครับ <laughs> ถามอยู่ได้เลขเพิ่นได้ไปเนาะ น้าคำพาว่าซั่น ก็ซั่นว่าได้อยู่เนาะ มีแต่แม่กีเด้อนะครับ ได้มาครับ ส่วนน้าคำพาพ่อค้าปลาทูก็ซั่นได้เด้อนะครับ เอาพ่อเพชรนะครับ ให้ได้เบิ่งคลิปนี้เนาะ ก็โทรติดต่อกลับมาหาหมอรวยได้เด้อนะครับ หมอรวยลืมเมมชื่อพี่น้องนะครับ <laughs> ยากหลายนะครับ ก็เลยลืมนะครับ ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูง ให้พ่อเพชรได้เบิ่งคลิปก็โทรกลับมาหาหมอรวยนำเด้อนะครับเนาะ เดี๋ยวหมอรวยจะได้เมมไว้นะครับ เวลาติดต่อเอาแนวทางก็จะได้ ติดตามให้นะครับเนาะ ถือว่านะครับพ่อเพชรก็แบ่งปันมาด่วนๆเด้อนะครับ ครั้งแรกก็ขอให้โชคให้หมานนำเพิ่นนะครับ พี่น้องเอฟซี มักนำเพิ่นก็เลือกเอานะครับ หรือแคปหน้าจอเบิ่งไว้นะครับ เป็นครั้งแรกก็ได้ แคปไว้นะครับ ว่าเพิ่นให้ตัวนี้นะครับ น่าสนใจบ่นะครับ เข้าบ่นะครับ ก็ลองแคปเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ ส่วนผู้ใดมักมีในใจตรงกันก็ลองซื้อเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับเลขพ่อเพชรในวันนี้เด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเอฟซีติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ หลายท่านหลายที่คนติดตามให้หมอรวยเนาะ ก็ยิ่งเป็นกำลังใจนะครับ ให้หมอรวยสรรหาแต่เลขเด็ดเลขดังมาฝากมาต้อนพี่น้องเอฟซีนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆทุกท่านทุกคนเนาะ ที่ให้กำลังใจทางช่องมานะครับ เอามานำกันทีหนึ่งครับ สำหรับพ่อเพชรเนาะ เพิ่นให้ตัวใดมานะครับ อ่ะ นะครับ ก็สิมีวิ่ง 2 กับ 4 นะครับ บนล่างเนาะ ให้มา 54 64 94 52 62 92 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวมา 264 เด้อนะครับ พ่อเพชรให้มาเป็นเลขฝั่งลาวเพื่อนบ้านเด้อนะครับ เป็นครั้งแรกของเพิ่นนะครับ ที่แบ่งปันมานะครับ หมอรวยก็มาฝากมาต้อนนะครับ มักตัวใดเลือกเอาเด้อพี่น้องนะ ให้ร่ำให้รวยกัน มีโชคกันนะครับ เมื่อซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถืกครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับพ่อเพชรเด้อนะครับ ที่เอานำทางมาฝากหมอรวยเนาะ ให้พี่น้องเอฟซีนำกันนะครับ ให้เห็นคลิปนี้ก็โทรมาหาหมอรวยได้เด้อนะครับ หมอรวยลืมคอมเมนต์เบอร์ไว้นะครับ ลืมเมมเบอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวสิตามอีกหันบ่ได้นะครับ เอาให้โชคให้หมานนำพ่อเพชรเด้อครับในวันนี้ ให้โชคให้หมานกันสู่ผู้สู่คน ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมหมอรวยได้ดีเสมอมานะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอฟซีนะครับ โชคหมานกันนะครับ ให้ร่ำให้รวย ถูกหวยกันนะครับ สวัสดีครับ